สวัสดีนะครับทุกท่านครับบูวีริชครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมาให้ชมกันนะครับ3รุ่นนะครับ3รุ่นนะครับก็เป็นเนื้อเงินนะครับทั้งหมดเลยนะครับเหรียญที่ผมหยิบให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญมังกรคู่เนื้อเงินนะครับก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ได้มา2องค์นะครับพร้อมกันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพสวยๆนะครับผมเองก็ยินดีรับเช่านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีโอกาสที่นำมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนเนี่ย ได้ดูกันนะครับว่า ในกรณีที่เราไปเจอพระเลี่ยมมาเนี่ย หลายๆจุดนะครับที่เราจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษแล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มความรอบคอบยิ่งกว่าเดิมนะครับก็เราก็สามารถที่จะหาจุดตำหนิแล้วก็จุดดูได้นะครับก็วันนี้เนี่ยเอาเรียกว่าดูกันแบบรวมๆนะครับแล้วก็ให้ได้ชมกันในลักษณะของพระที่มีความสวยงามและเดิมเนี่ยถ้าท่านใดนะครับมีอยู่เนี่ยก็ค่อยๆดูเทียบดูนะครับว่า เหมือนกับ ที่ผมเนี่ยทำคลิปลงไปหรือเปล่านะครับหรือว่า มีอยู่เนี่ยหลายองค์นะครับต้องการจะปล่อยก็สามารถที่จะส่งรูปภาพพร้อมด้วยราคามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับอย่างที่บอกไปว่า คลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมอาจจะมาบอกวิธีนะครับแล้วก็จุดที่ผมใช้ดูอยู่นะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยมีจุดไหนที่เราเอาไว้ใช้ดูบ้างนะครับแล้วก็ ดูในลักษณะของเรียกว่าเหรียญที่มีความสมบูรณ์สวยงามเนี่ยดูตรงไหนยังไงนะครับก็ต้องบอกว่ามาเข้า วิธีการกันเลยก็ต้องบอกว่าอย่างเหรียญมังกรคู่เนี่ยทุกท่านน่าจะเห็นอยู่นะครับก็ เหรียญเนี่ย จะมีลักษณะที่เรียกว่าไม่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากรุ่นอื่นๆไปค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับจะไม่ใช่ทรงรูปไข่เสมาเหรียญกลมนะครับก็จะเป็นลักษณะเหรียญกึ่งๆจะเหมือนอาร์มด้วยซ้ำนะครับก็เป็นด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยไล่มาตั้งแต่ขอบนอกเลยนะครับก็ เป็นเกลียวเชือกนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับขอบนอกสุดเลยเนี่ยจะเป็นเกลียวเชือกที่เราเรียกกันว่าขอบเต็มขอบไม่เต็มนะครับเพราะว่าเวลาการตัดเนี่ยอาจจะมีตัดเต็มตัดไม่เต็มได้บ้างนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับพระที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะเกลียวเชือกเต็มนะครับไล่เข้ามานะครับก็จะเป็น ซ้ายขวาจะเป็นลักษณะมังกรคู่ก็เป็นที่มาของการเรียกคำว่าเหรียญรุ่นมังกรคู่นะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็จะต้องต่อโค้ดอยู่ในสังฆตินะครับก็บางองค์เนี่ยมีอาจจะต่อโค้ดบนเหนือหัวไหล่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งงานมือเกิดขึ้นได้นะครับการต่อโค้ดเนี่ยอาจจะไม่ได้ ทุกองค์ที่อยู่ตรงสังฆตินะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะเนี่ยจะต้องอยู่ตรงสังฆตินะครับ ก็ เราดูพิจารณาดูจาก ขอบนอกเข้ามาด้านในเสร็จแล้วนะครับก็ พิจารณาส่วนของโค้ดนะครับหน้าตานะครับแล้วก็หากเราคุ้นเคยเนี่ยเราก็จะจำได้แม่นๆอยู่นะครับว่าลักษณะขององค์พระเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับในส่วนของหน้า ของหลวงปู่หมุนนะครับถ้าเราได้ส่องส่วนด้านหลังเองนะครับตรงขอบนะครับขอบด้านนอกสุดเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเราดูความสมบูรณ์ก่อนถ้าตัดตรงตัดเต็มเนี่ยขอบทุกเรียกว่าทุกด้านนะครับก็จะมีความเสมอนะครับช่องไฟสวยงามนะครับแล้วก็จะมีลักษณะเก็บงานนะครับคล้ายๆกับรอยเก็บตะไบแบบบางๆนะครับก็จะมีลักษณะของ รอยตะไบนะครับตามขอบนะครับก็จะทำให้เห็นว่าเหรียญเนี่ยไม่ได้มีความเรียบตึงซะทีเดียวนะครับแต่ว่าในส่วนของพื้นเหรียญเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ถ้าเรียบตึงมากจนเกินไปเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่า เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้แล้วก็การที่ถ้าเหรียญมีลักษณะพุนเนี่ยเราก็อาจจะสันนิษฐานเพิ่มเติมด้วยว่าเหรียญเนี่ยอาจจะมีการเช็ดล้างมาหรือเปล่านะครับก็เราก็ต้องใช้ความคุ้นเคยความชำนาญในการพิจารณาเหรียญนะครับอย่างผมเอียงเหรียญให้ดูเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าด้านขอบเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะเหมือน มีรอย ฝนตะไบเก็บนะครับก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า เหรียญแท้เนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนนะครับในจุดหนึ่งนะครับอันนี้ ก็ นี่ผมมี2เหรียญนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยพอเราเทียบกันเนี่ยสังเกตได้ชัดๆเลยนะครับว่าซ้ายขวาเนี่ยโค้ดเกี่ยวเต็มนะครับโค้ดก็ถามว่าโดยการตอกมือเนี่ยมีเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงบนเอียงล่างเนี่ยก็ทำให้เส้นรัศมีของโค้ดเนี่ยอาจจะหายไปหรือว่าจางไปได้นะครับแต่สำหรับ2องค์นี้ถือว่าเป็นฟอร์มที่สวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เลี่ยมทอง ก็สวยงามนะครับองค์ไม่เลี่ยมก็สวยงามนะครับคมชัดไม่ผ่านการเช็ดล้างใดๆเลยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยถือว่ามาแบ่งกันชมแล้วก็โชว์ให้ดูนะครับเผื่อว่าท่านใดเนี่ยอยู่บ้านอยู่นะครับก็เหมือนกับคุ้นๆตานะครับอาจจะลองดูว่าที่บ้านเรานั้นมีหรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเหรียญมนต์พระกาฬนะครับนี่ฟอร์มเต็มมากเลยนะครับนี่ ผมพยายามวันนี้เนี่ยลองแสงที่ไม่ใช่ใช้เป็นลักษณะของนีออนนะลองใช้แสงธรรมชาติจะได้เห็นกันว่าผิวเนี่ยออกเรียกว่า สวยเลยนะครับเป็นผิวกระจกออกน้ำทองนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นคลามๆนะครับเหมือน เนื้อเงินทุกอย่างนะครับโลหะที่เป็นเงินเนี่ยเวลาโดนอากาศนะครับก็จะมีลักษณะเป็นคลามนะครับสีออกจะเกือบดำและบางองค์ออกเป็นลุ้งๆนะครับองค์นี้ก็เช่นกันนี่ อันนี้ให้ดูสภาพความสวยงามเลยนะครับส่วนการชี้จุดเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่า คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยลองย้อนกลับไปดูได้นะครับเหรียญเปล่าๆเนี่ยผมก็พยายามทำคลิปให้ดูแล้วก็ชี้จุดแล้วก็ ลักษณะของฟอนต์โค้ดแล้วก็ เลขนะครับว่าเลขเนี่ยจะต้องมีลักษณะฟอนต์เลขเป็นยังไงโค้ดเป็นยังไงนะครับหน้าตาผิวเดิมๆเป็นยังไงเนี่ย สังเกตดูนะครับเวลาผมพลิกเนี่ยก็จะมีลักษณะวิบวับวิบวับนิดหน่อยนะครับเป็นกระจกต้องบอกว่าองค์จริงสวยและเดิมมากๆนะครับ อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยนะครับเหรียญมนต์พระการนะครับใครคิดร้ายสะท้อนกลับนี่นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่เรียกว่าเหรียญไม่สวยนะครับต้องบอกว่าสวยเดิมๆเลยนะครับนี่เนื้อเงินที่ ผ่านการเวลามาต้องบอกว่า20 ปีแล้วเนี่ยเก็บได้ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับแล้วก็จะมีเส้นอย่างที่ผม เคยทำเป็นคลิป เหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมไว้ให้ดูนะครับซึ่งเหรียญเลี่ยมเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่ามีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดูง่ายอยู่นะครับ ดูง่ายอยู่นะครับ สภาพสวยๆนะครับนี่แบบนี้ น่าเก็บสะสมนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งรุ่นในชุดเนื้อเงินที่ปัจจุบันที่ผมมีอยู่นะครับก็ อันนี้เป็นพระกริ่งสำริดผล เนื้อเงินนะครับนี่ ชุดเนื้อเงินนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่ผมก็พยายาม ดูนะครับแล้วก็ คัดของที่เรียกว่าสวยแล้วก็สภาพเดิมมาให้ได้ชมกันนะครับ อันไหนนี่ถ้าไม่เดิมไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ย อาจจะมาให้ชมกันด้วยเพื่อจะได้เป็นการเปรียบเทียบ ว่าพระสวยๆพระเดิมๆเป็นอย่างไรหลายๆคนหลายๆคลิปเนี่ยผมทำมาแล้วแต่ว่า โอกาสหน้าเนี่ยอาจจะทำมาให้ดูว่าพระที่หย่อนสวยเนี่ยผิวไม่เดิมผิวถูกเช็ดถูกล้างมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นกันอันนี้นะครับก็เคยทำเป็นคลิปให้ดูอยู่แล้วเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าเนื้อเงินเนี่ยโค้ชจะต้องตอกด้านหลังนะครับด้านหลังซ้ายมือเรานะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเนื้อนวะจะตอกฝั่งนี้นะครับแล้วก็เนื้อทองทิพย์จะตอกที่ใต้ฐานนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นชุดเนื้อเงินที่ต้องบอกว่า ผมว่าณปัจจุบันนี้สภาพสวยๆนี่หายากนะครับพระนี่ยังพอหาได้กันอยู่นะครับแต่ว่าสภาพสวยๆนี่แหละครับที่ต้องบอกว่าหายากเลยนะครับ ก็วันนี้ถือว่า ได้ชมกันแบบรวมๆนะครับแล้วก็ แนะนำพระ ในหนึ่งชุดเนื้อเงินนะครับซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันราคาเนี่ย ขยับขึ้นมาในระดับที่เรียกว่า สูงพอสมควรนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าช่วงปลายปีแบบนี้นะครับปลายปีแบบนี้เนี่ยวันนี้วันที่ผมทำคลิปเนี่ย20 ธันวาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสภาวะนิ่งๆหน่อยนะครับก็ใครที่ ต้องการเก็บพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็นอีกช่วงจังหวะที่ดีนะครับซึ่งราคาเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้เลยว่า drop ลงมาพอสมควรนะครับหลายๆรุ่นนะครับที่เป็นพระเครื่องของหลวงปู่หมุนรวมถึง พระหลักในหลายๆรุ่นนะครับแต่ยกเว้นนะครับพระสวยๆเนี่ยราคายังคงดีอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับพระที่หย่อนสวยนะราคาอาจจะขึ้นอาจจะลงอาจจะอะไรแต่ว่าพระสวยๆเนี่ยแหมต้องบอกว่าราคาเขายังยืนแล้วก็ เรียกว่ามีคนที่พร้อมจะเช่าได้อยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ชมกันแบบรวมๆแล้วก็แนวราคาให้ดูนะครับ สั้นๆเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเอาเรียกว่าแสนบวกลบมีนะครับ ถ้าสวยๆนี่มาคุยกันได้เลยนะครับ ท่านใดมีส่งรูปภาพชัดๆมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชม ใครที่เข้ามาใหม่ก็คุณสามารถกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ